ทุ่มครึ่งนะครับประมาณ สองทุ่มครึ่งสามทุ่มเนี่ยครับแข่งเสร็จเดี๋ยวผมรีบมา
Heroes attack!
บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครเข้ามาใหม่ยังไม่ทราบนะครับใครที่ทราบแล้วก็ ก็โอเคนะ ไม่น่ามี ปัญหาอะไร
Hold on, I'll support you.
คือไงอัพแรงอธิบายหน่อยครับผมก็ผมเล่นให้ครับจ้างผมปั๊มแรงครับ อุ้ย ตายทุบหัวแตก
First K O.
ถอยถอยดีกว่า ที่เข้าไปน่าตายนะ
Retreat.
พอแล้วเพื่อน คุมแล้ว ขึ้นลงราชามาสิบรอบแล้ว <laughs> แพ้บ่อยใช่ไหมขึ้นมาเนี่ย ราชันอยู่ยากเหมือนเกมวัดดวงครับ ทีมดีก็มันก็ชนะไปเลยครับ แต่โอกาสน้อยที่ได้ทีมดีๆครับ นานๆจะโผล่มาทีหนึ่ง เนี่ยใครอยากเลยอยากเห็นผมเล่นทอป่าก็ดูแมนนี้เอาครับ เหมือนเดิมก็ฟาร์มปกติเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรมากเลย ดูกันว่าออกของเป็นของแท้งหรือเปล่า ดีดีกว่าไหม ผมออกของสาย damage แล้วกันนะ ชอบแรงๆนะครับ ผมมันชอบเล่นแท้งเจอป่าไม่ดีก็จบแล้วครับโอ้ support ขึ้นยากครับถ้าเล่น support นะ ตำแหน่งคือมันมันแบกยากครับมันแบกได้ไหมแบกได้ครับแต่มันแบกยากครับ support ยากมากครับ ต้องหาดูโอไปครับดูโอ ถ้าแมตช์นี้แมตช์นี้ดีเดี๋ยวให้พี่อันเขาตัดลงคลิปให้นะครับเพราะมีอีกหลายตัวเลยที่ผมเอามาป่านะไม่ว่าจะเป็นพวกตัวแบบเดอะทิง เฮล่าอะไรพวกนี้ครับ ตัวแปลกๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาแมนทิสป่าครับ คนดูอยากให้เล่น
Assemble.
มาเลยเพื่อน เพื่อนเอ๋ยเพื่อนจ๋า หัวโน <laughs> โดนผมซุบหัวโน อู้ ทำไมเข้ามาคนเดียววะ
An enemy hero has been defeated.
โอเคเพื่อนมารับอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ผมตายนะ ต้องเล่นตัวทำ damage ใช่ครับถ้าถ้าเล่นแบบเนี้ยผมต้องเล่นต้องออกของ damage มา ถ้าแบบเออแบบซ้อมแบบแข่งอะไรเงี้ยบางเกมผมเล่นขายแท้งนะ
An ally hero has been defeated.
บวกกันอีก แล้ว บวกกันอีกแล้ว บวกกันเก่งมากครับ
For the glory of Asgard.
อื้อหือโดนทุบอย่างแรง เหมือนเดิมแล้วฟาร์มสองตัวเหมือนเดิมไม่ว่าจะเล่นตัวไหนครับเพื่อความไวในการฟาร์ม ใครเล่นป่าก็เอาไปใช้ได้นะ ครับ
We stand together.
มันดีต่อการฟาร์มป่าครับ ทำให้เราไวขึ้น แล้วก็ไปเอาเสือ
Assemble.
เราก็ได้ครับ
An enemy hero has been defeated.
แล้ว skill หลบ ulti หมอมานะอุ้ย flicker พลาดเห็นนะ ครับเห็นนะครับ
An enemy hero has been defeated.
พลาดอย่างนี้ต้องโดนลงโทษครับหัวโน
An allied hero has been defeated.
เอา ป้อมดีกว่านะ ไปก็น่าจะช่วยไม่ได้นะครับใกล้ตายกันหมดละ
An enemy turret has been destroyed.
เนี่ยจังหวะมาเวทได้เราก็มานะครับ ไม่จำเป็นต้องไปบวกเยอะครับเราก็ฟาร์มเรื่อยๆของเรานะใครจะบวกก็บวกไปนะครับ เล็กเคยเอาทอไปบนปะ เคยเล่นตานึงแล้วแบบเล่นไม่ได้เลย ได้แค่กอดป้อมมันต้องเล่นยังไงก็ ก็ท่าหนึ่งท่าสองไงเลยทอกดเลนได้นะเว้ยเบียร์ถ้าเล่นดีๆอะ
May the Odinforce strengthen me.
ทอโหดนะ กดมดได้ด้วย กดทานอนได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งปลาเนี่ ยมันถ้าเราตอนเรา
An enemy hero has been defeated.
ตีมันจะสองทีติด stun ไว้เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งไหนมาติดแล้ว ประมาณทีหนึ่งหรือสองทีนี่แหละแต่ถ้าชัวร์ๆนี่คือสองทีไป แล้วมันทำให้ damage เราเราเนี่ยไปด้วย
For the glory of Asgard.
มันบวกโบนัสอะ นี่ spell ใส่หัวไปทีนึง
Victory streak. An enemy turret has been destroyed.
ใครวับมาป้อมน่าจะแตกก่อนนะ
An enemy turret has been destroyed.
เนี่ยตายเลยครับแรงแรงมากนะยิ่งออกของ
Rampage!
damage มาด้วย ถ้าเราแบบคำนวณ skill เป็นนะ แต่ถ้าสองคือเราต้องใช้แบบระวังนะคือใช้ไปถ้าเราไม่มี flicker นี่คือเข้าไปเราตายนะ ต่อให้เป็นทอเราก็ตายได้นะครับ
The god of thunder.
มันไม่ได้ถึกขนาดนั้น
Retreat.
เราปาเรื่อยๆถ้าหนึ่งแล้วเราก็ ulti ก็ได้ครับ ตายแล้ว
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
ผมเล่นไปสอนไปครับใครที่ดูสดๆ
An enemy turret has been destroyed.
เอามัฟเฟอร์กูเป็นอะไร ตายวะ
Battle is in my blood.
<coughs> เล่นแท้งเล่น sup ยืนให้อย่างสวยเพื่อนงงตายหมดทีม <laughs> เล่นยากครับ support อะ
Attack.
ถ้าเราได้ทีมดีก็ดีครับ
An enemy hero has been defeated. Assemble.
เดี๋ยวเรามาตีเซอร์เทอร์รอเพื่อนก็ได้ครับ ผมเคยเล่นกรอบป้อมปาค้อนเอารอ ปาค้อนเอารอป่ามาช่วยถ้าเราเล่นแบบ
Attack. Captain America.
safe safe ก็ได้ครับ แต่เราจะเดินไปไหนช้านะถ้าเรามัวเรามัวแต่กลัวนะ แต่คือแบบถ้ามันยืนเลนแบบไม่ได้จริงๆเลยอะไรเงี้ยมันไม่ไหวจริงๆคือยังไงเราก็ต้องกอดป้อมไว้ก่อนครับ
An allied turret has been destroyed.
ไม่ตายดีกว่า ยอมจนดีกว่าไม่ตายครับอย่าไปแจกดีกว่าครับ ทีมเราจะได้ไม่เหนื่อยมาก
An enemy hero has been defeated.
Even a god must rest.
เหมือนกันกดไม่ได้ ทับบี้ตอนแข่งคนเล่นทอซับชื่ออะไรนะครับ
For the glory of Asgard.
ทีมผมเหรอ ชื่อ Double P ครับ Double P
My sword will cleave.
support ทีมผมเองอายุอายุยังน้อยครับอนาคตไกลครับผมสี่คนมีประสบการณ์กันหมดนะ น้องมันไม่มีประสบการณ์นะพวกผมก็ปั้นกัน ปั้นน้องมันนะครับอนาคตไกลแน่นอนครับอายุแค่สิบหกเอง แต่เล่นได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว ไม่รู้มันดูอยู่ป่ะนะ พี่ซีเล่นสตอมให้ดูหน่อย สตอมป่าไม่ได้ดิน้องโม
Attack.
ถ้าเดี๋ยวถ้ารอแมตช์ไปไหนเบนได้เล่นแกมบิดให้มันป่าพี่เล่นให้ดูนะ อยากเล่นเลนอื่นบ้างเหมือนกันนะ เล่นแต่ป่า
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะเล่นแต่ ป่านะ
I'll support you.
เล่นเลนอื่นไม่ค่อยเก่งนะ แต่พอแบบมีเทคนิคครับ
I am the god of thunder!
พอมีเทคนิคนะ
Amazing!
อ้าวทอโดนค้อนผมตายเว้ย <coughs> เสียหายเลย
Nice assist.
ไม่ใช่เดี๋ยวย้อนดู
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
Battle is in my blood.
มาจบนี่ผมอธิบายเทมทอป่าให้ฟังนะครับ ว่าคลิปนี้ผมน่าจะเอาเอาตัดไปลง YouTube นะ เผื่อใครที่จะไปดูย้อนหลังได้ครับกนกอได้มันอะไรได้นะครับ จะได้เข้าใจนะ ทีละจังหวะไป
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โห มันมีฟิกเกอร์ ถอย อย่าตายนะ
Even a god.
An allied turret has been destroyed.
Even a god must rest.
An allied hero has been defeated.
เคยเข้าแล้วเพื่อนไม่เข้าไหมครับ เหงาเลย <laughs> เออ มันมีหลายจังหวะเวลาลงแรงอะไรเราคิดว่ามันเอาได้ เราเข้าไปแล้วปุ๊บ หันหลังมาเพื่อนไปไหน หมดไม่รู้
An enemy hero has been defeated.
คนนึงวิ่งไปป่าเงี้ย วิ่งเข้าพุ่มไปวาร์ปกลับบ้านอะไรเงี้ย
May the Odin Force strengthen me.
มันไม่ได้สื่อสารไง มันการสื่อสารสำคัญที่สุดแล้ว แต่มันสื่อสารกันไม่ได้นะถ้าลงแรงอะไรเงี้ย เจอใครก็ไม่รู้ เออเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ครับ คนดูเราเป็นเพื่อนกันได้ครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้ครับ เล่นเกมเหมือนกันนะ
For the glory of Asgard.
เพราะบางทีผมตอบไม่ทันก็คนในผู้ชมก็ช่วยผมตอบอะไรเงี้ย ก็ถือว่าขอบคุณมากครับ จะได้ทั่วถึงนะ
I command the lightning!
สตัน ตายไหม
Incredible!
We stand together.
สงสัยเล่นไม่เป็นเอง แต่เอาคันไปกดทานอสได้ เออ เบียร์เล่นดี แต่เบียร์ไม่มีเวลาไง แต่ก่อนเราก็เล่นด้วยกันบ่อยเนี่ย เบียร์เล่น support อยู่ แต่แค่ไม่ค่อยมี
An enemy turret has been destroyed.
เวลานะ เพราะตอนนี้เที่ยงแล้ว
Attack.
มันจะมาได้เบียร์เนี่ย ตอนพัก ตอนพักนี่มาตลอดนะ น่ารักสุดๆ บ่ายโมงก็เข้างาน แล้ว
I am the god of thunder!
ตีป้อมหน่อยเพื่อน
An enemy turret has been destroyed. Retreat.
ถอยแล้วนะ ถอยแล้ว นะ
An enemy hero has been defeated.
ลูกกัปตันเขาเล่นคน เดียวแล้วเขาไม่มาช่วยเพื่อนแล้ว
Battle is in my blood.
นะครับตีสองตัวโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เห็นปะ ร่วงเลยครับ เมื่อกี้
K O. Legendary!
อืมโดนเตะหน้าเลย
Victory streak!
แบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับจบง่ายๆครับ เดี๋ยวแมตช์นี้ผมเอาลง ลง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายของก่อน สงสัยเอาอ่านไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปฝึกก่อน ฝึกเยอะๆครับ คุณปุ้ยจบเกมขอดูรูนทอหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายของก่อน เดี๋ยวผมเปิดรูนให้ดู เนี่ยของที่ผมออกก็เป็นสาย damage ครับ เป็นปืน ปืน damage ครับ แล้วก็ขวาน ขวานพลังโจมตีลดป้องกันของอีกทีมนะครับ มันได้พลังโจมตีด้วยพลังได้เกราะด้วยนะครับ แล้วก็ลดเกราะของอีกทีมหนึ่งด้วย รองเท้า strength ครับ รองเท้าเพิ่มเลือดกิจคู่เหมือนเดิมครับ กิจคู่ผมออกทุกตัวอยู่แล้ว เพราะว่ามันเพิ่ม damage ครับ มันเพิ่มเฉยต่อการโจมตีกายภาพสี่นะครับ มันก็คูณเลเวลเราไปนะครับ แล้วก็ดาบ ดาบเพิ่มพลังพลังป้องกันดาบไอเวทนะครับ ดาบกันเวทผมเรียกว่าดาบกันเวทแล้วกันนะ มันได้ damage ด้วยนะครับ แล้วมันก็ช่วยกันเวทด้วยแล้วครับ มันจะมี passive ด้วยครับ เวลาเราเราใกล้ตายไงครับ มันก็จะเพิ่มเกราะ เพิ่มเกราะให้เรานะครับ เพิ่มเกราะสีเทาๆครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะบอกคือไอ้โล่กัปตันอเมริกา อเมริกานะครับ <coughs> เสียงหายวะ <laughs> โล่กัปตันอเมริกาเพิ่มเลือดครับ ประมาณนี้ครับ